ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจไม่น้อย ล่าสุดที่เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นกับสาวแตงโม หลังมูลนิธิร่วมกตัญญูรับแจ้งจากประชาชนว่า มีหญิงสาวตกน้ำสูญหาย ภายในแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณใกล้เคียงท่าเรือพิบูลสงคราม ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับสะพานพระรามเจ็ด ซึ่งภายในเรือมีชายและหญิงรวมประมาณเจ็ดคน กำลังช่วยกันล่องเรือตามหาผู้สูญหายทราบว่าคือดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์และในตอนนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูภายในบ้านของเธอกันค่ะ ที่ถ้าใครได้ติดตามชีวิตของเธอจะรู้เลยว่า เธอนั้นสตรองมากๆสำหรับสาวแตงโมนิดา ก่อนหน้านี้ออกมาพูดเรื่องบ้านว่าบ้านล้มละลายมันดูเรื่องใหญ่ บ้านหนูตอนนี้นอกจากขายรถไปแล้ว ใช้เงินเก็บไปแล้ว ตอนนี้ยอมรับตามตรง เงินเก็บทางบ้านมีไม่เกินสองล้านเมื่อก่อนโมไม่เคยบริหารเงินเอง เป็นคุณพ่อซะส่วนใหญ่ โมทำงานมาให้เงินคุณพ่อไปจัดแจงทั้งหมด ทั้งกิจการทุกอย่างคุณพ่อเป็นคนไปจ่าย พอคุณพ่อไม่อยู่เราเพิ่งมารู้ว่าที่ผ่อนผ่อนไป เราผ่อนแค่ดอกของบ้าน เราแทบไม่ได้ทบต้น วันหนึ่งไปเช็คกับธนาคาร สรุปเราค้างยอดเขาอยู่สิบล้าน แต่เรามีเงินเก็บสองล้าน และลูกต้องเลี้ยง คุณไม่ออกไปไหนเลยหรอ เกือบปีค่ะ ไม่โผล่ออกจากบ้านไม่ได้ออกไปเจอใครเกือบปี ต้องใช้เงินเก่าและลามไปถึงใช้เงินลูก จนตอนนี้รถตู้ขาย เขาซื้อเราด้วยการช่วยเหลือ เขาเห็นเราลำบาก รถตู้โมใช้มานานแล้ว รถคู่ใจของโม ทำมาหากินไปสิบปี เรารักมาก จริงๆราคามันตกมากนะ แต่เขามาช่วยในราคาที่ไม่แย่เท่าไหร่ ก็ต้องขอบคุณมากวันนี้ถ้าต้องลดบทบาทเป็นตัวสองตัวสามในละคร ยินดีค่ะ หนูเล่นแบบนั้นมาตลอด เมื่อก่อนหนูก็เล่นนางเอกนางร้าย ตัวเพื่อนตัวสองหนูเล่นได้ ถ้าลดระดับไปมากกว่านั้น ต้องดูว่าบทมีอะไรให้เล่น ให้ท้าทายหรือเปล่า ไม่เกี่ยงเลยค่ะ